สื่อนี้สร้างขึ้นจากใจของลูกหลานนาคราช เพื่อเป็นสื่อกลางให้ลูกหลานและผู้มีใจบุญใจกุศล ได้ไปสักการะบูชากราบไหว้ปู่ย่านาคราช ได้ไปเห็นพลังบุญพลังศรัทธา ได้มาสร้างสะสมบุญกุศลตามกำลังตน หากไม่มีทรัพย์ ก็เพียงแค่ได้ไปเที่ยว ได้ไปดู ได้ไปเห็น ได้ไปอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่าน ที่ได้ร่วมสร้างกันไว้ การบอกเล่าสิ่งดีๆที่ได้พบเห็น เป็นสื่อกลางบอกบุญให้ผู้คนได้มาทำบุญสร้างกุศล ก็เป็นการให้ทานจากการบอกสิ่งดีๆให้ผู้อื่น ได้ไปสร้างบุญสร้างกุศล ก็เป็นกุศลให้กับตัวเราได้เช่นกัน ศาลเจ้าพ่อนาคราชจันเสน สร้างจากความแม่นยำ การดูหมอของอาจารย์แห้วหมอดูเทวดา ศาลเจ้าพ่อนาคราชตั้งอยู่ที่ตำบลจันเสน อำเภอตาคี จังหวัดนครสวรรค์ เป็นศาลเจ้าเก่าแก่ที่อยู่คู่ชุมชนจันเสนมาร่วมสี่อายุคนแล้ว ชาวจันเสนเชื่อกันว่า มีเจ้าพ่อนาคราชมีอำนาจดูแลทรัพย์สมบัติใต้พื้นดินทั้งหมด ประทับอยู่ จึงได้พากันก่อตั้งศาลเจ้าขึ้น แต่ก็เป็นเพียงเพิงสังกะสีเล็กๆ ไม่ใหญ่มากนัก และก็ได้พากันไปกราบไหว้ขอพรจากเจ้าพ่อนาคราช แต่ก็เป็นที่รู้จักกันในชุมชนจันเสนเท่านั้น เนื่องจากในสมัยนั้นพื้นที่ยังเป็นป่า การเดินทางไปมาหาสู่กันค่อนข้างจะลำบาก ปัจจุบันด้วยพลังบุญพลังศรัทธาของอาจารย์แห้ว บรรดาลูกหลานนาคราชและผู้มีใจบุญได้ร่วมกันสร้างให้มีความสวยงาม จนกลายเป็นที่ประดิษฐานขององค์เทพเทวรูป พระในปางต่างๆมากมาย เช่นพระยูไล เจ้าแม่กวนอิม เทพเจ้ากวนอู เทพเจ้านาจา เทพเจ้าไฉ่สิงเอี๊ยะ พระสิบแปดอรหันต์ เทพเจ้าตีจังอะ ตีจังอ้วง เป็นต้น และมีการสร้างโรงพยาบาลเพื่อไว้รักษาคนป่วยอีกด้วย จะมีงานสำคัญประจำปีของศาลนาคราชประจำคือทุกวันที่ แปด เก้า สิบ ธันวาคมของทุกปี ก็เป็นสื่อบุญให้ทุกท่านได้ไปสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันนะครับ ขอบุญกุศลครั้งนี้มอบแด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านชี้หนทางแห่งการพ้นทุกข์ทั้งปวง ขอมอบแด่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ บรรพบุรุษ บรรพบุรุษทุกผู้ทุกนาม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทพยดาทุกชั้นฟ้า พญานาคทุกๆตระกูล ตลอดจนช่างภาพฝีมือดีๆทั้งหลาย ขอให้ท่านมีความสงบ มีความสุข หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหลาย ด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ